หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านเลยค่ะ กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยอะค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะมาจับตะหลิวทัพพีคือเก่าแล้วค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดเมนูนะคะหมึกทอดกระเทียมพริกไทยกรอบๆค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ พริกไทย รากผักชี กระเทียมนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดทั้งมวล ไปกันค่ะพี่น้องจ้า หม้อเดือดๆนะคะ หนึ่งหมึกสามนาทีพอนะคะ สามนาทีนะคะ อย่าเกินนี้ค่ะ โอเค หมึกได้ที่แล้วค่ะ เจียวกระเทียมไว้ให้เหลืองๆหอมๆไว้โรยหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวมาผสมเครื่องปรุงกันเลยนะจ๊ะ น้ำนี่ต้องเย็นจัดๆเลยนะคะ ตอนที่เราผสมแป้งกรอบอะค่ะ หมักไว้จักห้านาทีค่ะ หอมๆค่ะ เครื่องที่เราโขลกรากผักชีกระเทียมอะค่ะ หอมเม็ดพริกไทยนำค่ะ
ค่ะ กระทะร้อนจัดแล้ว เดี๋ยวเอาหมึกลงทอดนะคะ หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านเลยค่ะ กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยอะค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋าโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบพระคุณที่ได้เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย